นี่น้องเข้มใช่ไหมครับ จิมมี่เองครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า พี่เลี้ยงเองครับ
ได้แกสายเปย์ด้วย ไปเลย
เรียนก็ยังไม่จบ เลี้ยงดูตัวเองก็ยังไม่รอด คิดอยากจะมีผัวเหรอฮะแม่ไม่ชอบนะ
เอาผ้าไปรีด เสร็จแล้วก็มากวาดบ้านแล้วก็ถูบ้านด้วยแผลข้าวยังไม่หายใช่ไหม จะเอาอันใหม่ไหม
หยุดนะ
ทำอะไรอะ เดี๋ยวเนี้ยใช้วิธีหาผู้ออนไลน์แล้วหรือยะ
ใครๆเขาก็ทำกัน ไม่เห็นจะเป็นไรเลย
ระวังเถอะรักออนไลน์สมัยเนี้ยน่ากลัวจะตาย
แล้วระหว่างกลัวกับไม่มีผัวจะเลือกอะไรล่ะคะ
ก็ต้องกลัวไม่มีผัวสิจ๊ะถามมาได้
มานี่มานี่ เดี๋ยวหนูจะสอนให้พี่เล่นบ้างจะได้ไม่ตกเทรน
ไหนไหน อืม นี่
หล่อนะเนี่ย มาก
ตอนไหน
นี่ตรงนี้ไง
อืม
เออเนี่ย
จะแชทคุยกับเขา
วันๆไม่คิดจะทำงานมั่งเลยหรือไง จ้องแต่โทรศัพท์นั่นแหละ
แม่ไม่ต้องบ่นมากหรอก เดี๋ยววันหนึ่งอะแม่ก็จะรู้เองว่าการกดโทรศัพท์ของหนูเนี่ยมันมีประโยชน์ขนาดไหน
ฉันน่ะไม่สนใจหรอก ฉันสนแต่เพียงว่าแกน่าจะเรียนจบแล้วหางานดีๆทำได้หรือเปล่า
เรื่องนั้นอะนะแม่ไม่ต้องห่วงเลย ฉันเนี่ยแหละจะเลี้ยงแม่เอง
จะไปไหนแต่เช้าล่ะ
นัดกับพี่นุกไว้อะแม่
แล้วอย่ากลับให้มันค่ำล่ะ
รู้แล้ว โทษทีนะพี่ที่ให้รอนานอ่ะ
อืม อ๋อ นี่ฉันมีตัวใหม่จะให้เธอ
ขอลองหน่อยนะ
หอมนะจ๊ะ จะบอกให้
เนื้อดีนะเนี่ย
อืมซึมซาบ
หอมมาก
อื้อหือเล่นแอปหาคู่ไม่ทันไรได้แฟนแล้วล่ะจ๊ะ
ก็ถ้ามัวแต่ช้าเดี๋ยวก็หาผัวไม่ได้แบบพี่หรอก นี่เดี๋ยวให้ดูว่าหล่อไหม
ไหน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 
ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหล่อซะด้วยอิจฉามันเนี่ย
ไม่ต้องอิจฉาหรอก เดี๋ยววันเนี้ยเราเจอพร้อมกันเลย เขาจะมาที่ร้านนี่แหละ ไม่เห็นหอมนะ
ลองเอาไปใช้ดูจ้ะเจ๋ให้ โอ้ย อีแก้มทำไมป่านนี้ยังไม่มาเนี่ยพี่เนี่ยตื่นเต้นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็มาใจเย็นๆดิ มานั่งก่อน สั่งฉันพี่ตื่นเต้นแทนเธอ
เนี่ย
โอ้ยรอกันสิ
เป็นไงของพี่
จะหมดแล้ว
นี่น้องเข้มใช่ไหมครับ จิมมี่เองครับ
ว้าวพี่แก้มเล่นของนอกเลยจ้ะ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
เช่นกันค่ะ
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า พี่เลี้ยงเองครับ
ว้าวไอ้แก้มสายเปย์ด้วยไปสิไปเลยสายเปย์ไปสิ แก้ม ไปเดทมาเป็นยังไงบ้าง ฉันเห็นว่าจิมมี่เนี่ยสายเปย์เปย์เก่งจริงๆสงสัยฉันเนี่ยต้องหาแบบนี้บ้างแล้วล่ะ
แข่งอะไรก็แข่งได้นะ แต่แข่งบุญแข่งวาสนา มันแข่งไม่ได้จริงๆ
คุยอะไรกันสาว
ป้ายาดาสวัสดีค่ะ ป้า ป้ารู้หรือยังจ้าป้ากำลังจะมีลูกเขยแล้วนะ
ๆลูกเขย ค่ะ ใครกัน นี่แก้ม เรียนก็ยังไม่จบ เลี้ยงดูตัวเองก็ยังไม่รอด คิดอยากจะมีผัวเหรอฮะแม่ไม่ชอบนะ
แล้วถ้าแม่ยังห้ามหนูอยู่นะ คอยดูเถอะ เดี๋ยวหนูจะหนีตามเข้าไปเลย
หืมอีนางแก้ม เห็นผู้ชายดีกับแม่เหรอ ถ้าอยากไปไหนนะไปเลย และไม่ต้องพาผู้ชายเข้ามาบ้านฉันด้วย
แม่
เอ๊ะ ป้ายาดาโทรมามีอะไรนะ รับซะหน่อย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ป้ายาดา
ฮัลโหลนุก นุกเห็นแก้มบ้างไหม แก้มหายออกจากบ้านไปสามวันแล้วนะ
ป้ายาดาลองไปตามที่บ้านญาติหรือยังอะคะ
ตามแล้วตั้งแต่วันแรกที่หายไปเลย ตามทุกที่แต่ก็ไม่มีใครเจอแก้มเลย
หนูอะจะพาป้ายาดาไปตามหาแก้มเองนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เอาผ้าไปรีด เสร็จแล้วก็มากวาดบ้านแล้วก็ถูบ้านด้วย
แต่ฉันยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้านะ
I don't care ถ้าอยู่ทำงานไม่เสร็จไม่ต้องทิ้ง
แก แกหลอกฉันว่าเป็นนักธุรกิจ ที่แท้อะแกมันก็แค่ไอ้ดำสกปรกจนๆข้างถนนคนหนึ่งนั่นแหละ ฉันจะกลับบ้านไปหาแม่
มานี่ จะไปไหน แผลข้าวยังไม่หายใช่ไหม จะเอาอันใหม่ไหม
หยุดนะ นี่จะทำอะไรลูกฉัน
ใครทำอะไรลูกอยู่ลูกอยู่นี่แหละที่ทำตัวเอง
นี่มันเกิดอะไรขึ้นแก
หนูเจอมาแล้วหา คู่มาหลอกหนูว่าเป็นนักธุรกิจ แรกๆนะมันสุภาพแล้วมันก็พูดดีดูแลดีทุกอย่างเลย หนูก็เลยหนีมาอยู่กับมันอะไม่ได้คิดว่ามันจะไม่รวย
ถ้าจะรวยอยากรวยก็ต้องทำงานไม่ใช่ได้หาผู้ชายที่รวย
แต่ไม่ใช่ทำงานแบบแก วันๆแชทเอาเงินหลอกเงินผู้หญิงไปวันๆอะ มันผิดกฎหมาย
ถ้าเป็นอย่างเงี้ย เรียกตำรวจเลยดีกว่าค่ะ
โทรหาตำรวจเลยลูก เฮ้ยจะไปไหน หยุดนะ แก ถ้าแม่มาช่วยไม่ทันเนี่ยจะเป็นยังไง กลับบ้านเรานะลูก
แก้ม อย่าเห็นความสำคัญในโลกออนไลน์ มากกว่าคนข้างกายที่รักเรานะ
คมกิฟ
แน่นอน ไปกลับบ้านกันค่ะ
อ่ะตื่นแล้วเหรอคะ ฉันเตรียมอาหารเช้าให้คุณเสร็จพอดีเลยค่ะ
โอ้ยน่ากินจังเลย
น่ากินก็ต้องกินให้หมดนะจ๊ะ
อ่า
อันนี้ก็อร่อยนะ ลองทานดูไหม อร่อยไหม ฮัลโหล
สวัสดีค่ะป้ายาดา พอดีหนูอยากจะรบกวนยืมเงินป้ายาดาสักหนึ่งหมื่นได้ไหมคะ
ได้สิแค่หมื่นเดียวเองเดี๋ยวเข้ามาเอาที่บ้านเลยนะ
ตอนนี้หนูอยู่หน้าบ้านป้าแล้วอะค่ะ พ่อหนูต้องผ่าตัดไส้ติ่งหนูต้องใช้เงินด่วน
ก็เข้ามาเลยสิกลัวอะไรเข้ามาเข้ามา
สวัสดีค่ะป้ายาดา
สวัสดีจ้ะนั่งก่อนสิ
หนูขอโทษด้วยนะคะที่ต้องมาด่วนแบบนี้
อืมไม่เป็นไรหรอกคนกันเอง เออเดี๋ยวป้าไปเอาเงินให้นะ เอ้า กระเป๋าตังค์อยู่ในรถซะด้วยไปไกลซะด้วย อาจิมมี่ คุณมีเงินสักหมื่นหนึ่งไหมจะให้แก้มเขายืมไปจ่ายค่าผ่าตัดพ่อเขานะ
ไม่มีเงินที่ตัวเลย
อืม เออเอางี้แก้ม เดี๋ยวคุณช่วยโอนให้แก้มหน่อยนะ คุณรู้รหัสแอปธนาคารฉันไม่ใช่หรอ ช่วยจัดการหน่อยนะฉันจะไปอาบน้ำฉันร้อนมากเลยเดี๋ยวป้าไปอาบน้ำก่อนนะ
ขอบคุณมากนะคะ
จ้ะไม่เป็นไร
เรียบร้อยแก้ม
ขอบคุณค่ะ จริงๆนะพี่นุกป้ายาดาหลงผัวคนใหม่มากถึงขนาดที่แบบให้รหัสธนาคารกันด้วย
พี่เป็นหลานแท้ๆยังไม่เคยเห็นหน้าแฟนใหม่แกเลย ใครกันน่าคิด
โอ๊ย ไม่ต้องคงต้องคิดมาแล้วค่ะ แบบนี้นะมันพวกหลอกเอาเงินชัดๆเลย ความรักอะไรนั่นน่ะมันไม่มีหรอก
อืมก็ป้าแกแก่ขนาดนั้นใครจะไปรักแกจริงนะ
แค่นี้ก่อนนะลูกค้ามา นินทาปุ๊บนะมาปั๊บ เอาอะไรคะ
เอาเหมือนเดิม
รอแป๊บนะพี่ดำ เฮ้ย พี่จิมมี่
เอาอยู่ไหนจ้า เอาเดี๋ยวรีบไปหา พี่พี่อยากได้แล้ว พี่ใจร้อน โอเคโอเคแค่นี้เลยเดี๋ยวเจอกัน
วันนี้จะเอาอะไร
เอา กาแฟดำแก้วหนึ่งไม่ใส่น้ำตาล
ฉันถามจริงนะ พี่รักป้ายาดาเขาจริงเหรอ
รักสิ ยาดาเป็นคนดีมากนะ
รักที่เขาเป็นคนดี หรือรักเขาเพราะเงิน อายุห่างกันรุ่นลูกแบบเนี้ย มันไม่มีหรอกรักแท้อะ
ไอไม่ชอบที่พูดแบบนี้
ก็มันจริงปะ แก่ข้าวแม่แบบนั้นอะมีผัวเด็กให้คนอื่นเขานินทาเปล่าๆ ขืนอยู่ไปนะ ก็เป็นตัวถ่วงทำให้ป้ายาดาเสื่อมเสีย
แก้ม แก้ม แก้มเห็นจิมมี่บ้างไหม จิมมี่เขาเข้ามาที่นี่บ้างหรือเปล่า
แฟนป้ามาที่นี่เมื่อวานจ้ะ แต่วันเนี้ย ฉันยังไม่เห็นเลย มีอะไรหรือเปล่า
จิมมี่เขาไม่กลับบ้านแล้วก็ข้าวของเขาก็ขนออกไปหมดเลย
อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะ
มาได้ยังไงเนี่ย
อ๋อพอดีว่าเจ้านายเก่าอ่ะเขาฝากให้พี่อ่ะซื้อของมาให้แฟนเขาวันเนี้ยเป็นวันครบรอบที่เขากับแฟนเขาได้เจอกันด้วยนะเขาบอกพี่ว่าให้พี่อ่ะมารอเขา
ครบรอบ ครบรอบ เจ้านายเก่าเธอชื่ออะไรหรอ
อ๋อชื่อจิมมี่จ้ะป้าเป็นคนผิวสี
จิมมี่
เฮ้ย แบบนี้ก็พี่เป็นคนที่โทรหาจิมมี่วันนั้นใช่ปะ
ใช่ใช่มีอะไรเหรอ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
วันนั้นน่ะฉันได้ยินพี่จิมมี่โทรศัพท์แล้วก็บอกว่า พี่ไปหานะ พี่อยากได้ พี่ใจร้อน ไอ้ฉันก็เข้าใจว่า เขาจะมาเกาะป้ายาดาแล้วก็เอาเงินไปเลี้ยงสาวอะ
อ๋อ พอดีว่าคุณจิมมี่อ่ะเขาเป็นเจ้านายเก่าที่ทำงาน เขาอ่ะให้ฉันอ่ะซื้อแหวนเพชรมาให้แฟนเขา เขาอ่ะใจร้อนเขาว่าเร่งให้ฉันอ่ะมาเร็วๆอ่ะ
ทุกวันเนี้ยที่ฉันลืมตาอ้าปากได้ ก็เพราะว่าเป็นเงินของจิมมี่ทั้งนั้น มันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าแก้ม ถ้าเรื่องแค่เนี้ย จิมมี่เขาไม่หนีฉันไป
ว่า อยู่ไปก็เป็นตัวถ่วงทำให้ป้ายาดาเสื่อมเสีย ป้ายาดารีบไปตามพี่จิมมี่กลับเถอะนะ
ไปลุกไปตามหาจิมมี่กันไป
ป้ายาดานั่งพักก่อนนะคะ
จิมมี่คุณอย่าทิ้งฉันไว้แบบนี้ ที่ตรงเนี้ยเราเคยเจอกันครั้งแรก ฉันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ฉันไม่เจอคุณ
ป้าใจเย็นๆก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูอ่ะจะไปถามคนตัดหญ้าให้นะคะ
คุณคะ คุณคะ คุณเคยเห็น เออ
กลับไปเลย อายุเราถึงกันมาก
คุณมีเมียแก่อย่างฉัน
ผมไม่อายแต่ว่าผมไม่อยากให้ คนนั้นตามคุณ